ย่างก้าวแห่งความสำเร็จที่ปรากฏผลเด่นชัดด้านสุขภาพของคนหล่อยูงในวันนี้ ทำให้คนหล่อยูงมีสุขภาพกาย สุขภาพจิต แม้แต่สุขภาพทางสังคม ยังมีกันอย่างอบอุ่น มีความเอื้ออาทรซึ่งกันและกัน และเป็นแบบอย่างที่ดี ที่ทุกคนสามารถเข้ามาเรียนรู้ร่วมกันอย่างสร้างสรรค์ แบบอย่างที่ดีดังกล่าวที่จะนำทุกท่านไปเรียนรู้ร่วมกัน และภาคภูมิใจไปพร้อมกับชาวหล่อยูง แบบอย่างดังกล่าวนั่นคือ การพัฒนาชมรมผู้สูงอายุตำบลหล่อยูง อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา เป็นชมรมผู้สูงอายุคุณภาพภายใต้วิสัยทัศน์ของชมรม คือ สุขภาพดี ใฝ่ธรรมะ ช่วยเหลือสังคม พัฒนาชมรมส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่น ดำรงชีวิตอย่างพอเพียง โดยใช้กิจกรรมที่หลากหลาย ในการดูแลทั้งสุขภาพกาย สุขภาพจิตของสมาชิก ชมรมผู้สูงอายุ เพื่อการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม ไม่ว่าการรำวงย้อนยุคเพื่อสุขภาพ การปลูกผักปลอดสารพิษ การตรวจสุขภาพเบื้องต้น การเฝ้าระวังภาวะเสี่ยงทางด้านสุขภาพเป็นต้น
ในส่วนที่ผมจะกล่าวถึงชมรมผู้สูงอายุหล่อยูงเป็นชมรมผู้สูงอายุที่มีคุณภาพของจังหวัดพังงาได้รับรางวัลและได้รับการยอมรับ จากการดำเนินงานที่มีการสนับสนุนจากภาคส่วนต่างๆทั้งภาคท้องถิ่นภาคประชาชนและก็ภาคส่วนราชการอื่นมีกิจกรรมที่เป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างให้เกิดการเรียนรู้แก่ชมรมสูงอายุผู้สูงอายุต่างๆในจังหวัดได้เป็นอย่างดี มีกิจกรรมที่ผู้สูงอายุได้เข้าไปในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กไปเล่านิทานให้เด็กเล็กๆฟังนะครับเป็นตัวอย่างของการถ่ายทอดการเรียนรู้การแบ่งปันประสบการณ์ มีการจัดตั้งกิจกรรมต่างๆให้เกิดการเผยแพร่ในการส่งเสริมสุขภาพให้กับประชาชนในพื้นที่และก็เป็นแบบอย่างที่ดีในเรื่องของการรักษาสุขภาพให้กับประชาชนในพื้นที่นับได้ว่าชมรมผู้สูงอายุหล่อยูงเป็นต้นแบบหนึ่งของชมรมผู้สูงอายุของจังหวัดพังงาครับ
กว่าชมรมผู้สูงอายุหล่อยูงจะประสบความสำเร็จในวันนี้ จะไม่กล่าวถึงบุคคลที่เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาชมรมผู้สูงอายุตำบลหล่อยูงเสียไม่ได้ ที่ทำให้เกิดพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จนวันนี้ชมรมผู้สูงอายุตำบลหล่อยูงเป็นต้นแบบสำหรับชมรมอื่นๆได้เข้ามาเรียนรู้ บุคคลท่านนั้นคือ นายแพทย์อุทัยจินดาพล คลังสมองเขต 11 และเป็นคลังปัญญาของจังหวัดพังงา ที่ได้กล่าวไว้ว่า
ชมรมผู้สูงอายุตำบลหล่อยูงซึ่งมีการแบ่ง เรื่องการติดตามการดูแลผู้สูงอายุที่มีปัญหา ผู้สูงอายุเราอยู่ในวัยเสื่อมนั้นปัญหาคือผู้สูงอายุที่เราพบคือหนึ่ง โรคเบาหวานโรคความดันโรคข้อเสื่อมหรือโรคต่างๆ หรือโดยเฉพาะอย่างยิ่งอีกเรื่องหนึ่งก็ โครงการคนไทยไร้พุงของจังหวัดพังงานั้นทุกชมรมต้องถือเป็น ข้อบังคับว่าสมาชิกผู้สูงอายุที่มี รอบเอวเกินผู้ชายเกิน90หรือผู้หญิงเกิน80จะต้องลดออกให้ได้เพื่อลดปัญหาโรคอันนั้นคือเป็นโครงการคนไทยไร้พุงนั้นทุกชมรมที่กลุ่มไหนถ้ามีเกินต้องมีผู้ติดตามดูแล ครับโครงการ ที่หล่อยูงก็เป็น ชมรมหนึ่งซึ่งปฏิบัติตามระเบียบตามรูปแบบที่ดีเด่นของจังหวัด โดยเฉพาะโครงการเพื่อนช่วยเพื่อนผมย้ำเสมอว่าผู้สูงอายุเราต้องแก่อย่างสง่าชราแบบมีคุณภาพนั้นทุกคนถือระเบียบนี้คือแก่แล้วต้องช่วยเหลือสังคมเป็นต้นแบบ นั้นเราเห็นว่าหล่อยูงผู้สูงอายุ มีกิจกรรมช่วยเหลือสังคมเยอะไม่ว่าอบต.หล่อยูงจะมีกิจกรรมอะไร ทีมงานกลุ่มองค์กรที่เป็นหลักคืองานผู้สูงอายุ ไม่ว่ากลองยาวหรือว่าการแสดงหรือว่ากิจกรรมต่างๆจะใช้ผู้สูงอายุเป็นรุ่นแบบทั้งสิ้นผมภูมิใจอย่างยิ่งที่ผู้สูงอายุอยู่เป็นรูปแบบให้กับ คนรุ่นหลังหรือเยาวชนรุ่นหลังนั่นเป็นแบบอย่างที่ดีขอยกย่องหล่อยูงเป็นชมรมหนึ่งของจังหวัดครับ
และอีกท่านหนึ่งที่เป็นกองหนุนการดำเนินงาน คือ นายวีระวิสาร
ในฐานะที่ชมรมวัดมาตุคุณารามได้รับเลือกเป็นชมรมผู้สูงอายุเข้มแข็ง เราได้มีการเสนอให้กับชมรมผู้สูงอายุในอำเภอตะกั่วทุ่ง ว่าชมรมใดบ้างพร้อมที่จะพัฒนาปรับปรุงตนเองให้เป็นชมรมผู้สูงอายุที่เข้มแข็ง เมื่อพร้อมเราก็มีการเสนอแนะกิจกรรมต่างๆนำไปศึกษาดูงานจากของจริงและมาปฏิบัติ จากนั้นก็มาช่วยดูติดตามผล ว่าเขาทำได้ พอเหมาะพอควรแล้วหรือยัง เมื่อสมควรแล้วเราก็นำเสนอ ต่อไปว่าให้เข้าประกวด เป็นให้เข้ารับการคัดเลือกเป็นชมรมผู้สูงอายุที่เข้มแข็งต่อไป
ซึ่งท่านทั้งสองได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจ และมีอุดมการณ์ที่แน่วแน่ในการพัฒนาชมรมผู้สูงอายุตำบลหล่อยูงให้เป็นตำบลต้นแบบเพื่อสุขภาพที่ดีของสมาชิกผู้สูงอายุทั้งตำบล ความสำเร็จดังกล่าวยังได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลหล่อยูง สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพังงา สำนักงานสาธารณสุขอำเภอตะกั่วทุ่ง และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหล่อยูง ที่ให้การสนับสนุนด้านงบประมาณ ด้านวิชาการ และการทุ่มเททั้งแรงกาย แรงใจ ร่วมประสานความร่วมมือทำให้วันนี้ชมรมผู้สูงอายุตำบลหล่อยูงเป็นชมรมผู้สูงอายุคุณภาพดีเด่นระดับจังหวัดพังงาปีพุทธศักราช 2554 นี่คือความภาคภูมิใจของคนหล่อยูงทั้งตำบล ความสำเร็จของชมรมผู้สูงอายุตำบลหล่อยูงดังกล่าวไม่เพียงแต่ทำเพื่อเพื่อนสมาชิกเท่านั้นแต่ยังแบ่งปันความสุขและความช่วยเหลือไปยังกิจกรรมอื่นๆของตำบลหล่อยูงอีกด้วย ไม่ว่าการเล่านิทานในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดนากลาง การสนับสนุนภูมิปัญญาท้องถิ่นเช่นการจัดตั้งชมรมกลองยาวการร้องเพลงสด การจักสานการรำมโนราและการทำขนมพื้นบ้านเป็นต้น โดยเฉพาะการรำวงย้อนยุคเพื่อสุขภาพของสมาชิกเป็นการหารายได้เพื่อสนับสนุนโครงการเพื่อนช่วยเพื่อนนี่คือแบบอย่างที่ดีในการพัฒนาชมรม วันนี้ชมรมผู้สูงอายุตำบลหล่อยูงพร้อมแล้วให้คุณมาสัมผัสกับบรรยากาศที่มีความสุขพร้อมกิจกรรมดีๆของชมรมผู้สูงอายุแห่งนี้ที่รอการพิสูจน์จากทุกท่านด้วยหลากหลายกิจกรรมมากล้ำภูมิปัญญาหลากสิ่งต้องศึกษาต้องมาเรียนรู้ที่หล่อยูง
แก่อย่างมีคุณค่าชราอย่างมีคุณภาพ เย้